สวัสดีครับ ผมต้น chetprathan thonglert นะครับ วันนี้เราก็ได้กลับมาคุยกันอีกครั้งนะครับ และวันนี้ผมก็อยากจะชวนทุกคนนะครับ มาคุยเรื่องของการจัดการการเงินของตัวเองเนาะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายๆนะครับ ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ และวันนี้มันก็จะง่ายกว่านั้น เพราะว่าเราจะมีเครื่องมือที่เรียกว่าตารางสู่อิสรภาพทางการเงิน มาให้ทุกคนได้เอาไปใช้ และนำไปจัดการการเงินของตัวเอง เพื่อให้มีการเงินที่มั่นคงมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้มันอาจจะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างยาวนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าสู่เนื้อหากันเลยแล้วกันเนาะ ก่อนอื่นนะผมอยากให้ทุกคนนะครับ ถอยหลังมาดูตัวเองก้าวหนึ่งก่อน เพราะจริงๆแล้วอะเงินหรือว่าสิ่งต่างๆที่เราได้สร้างขึ้นมาครับ ณ จุดหนึ่งอะเราก็คงต้องทิ้งมันไว้บนโลกนี้แหละ การที่เราอะครับ หาเงินได้มามากๆเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ การเหลือเงินทิ้งไว้บนโลกเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับ สำหรับตัวเราเนาะ แต่ว่าบางทีอะเราใช้พลังงานตัวเองมากเกินไปนะครับ แล้วเราก็ไม่ยอมใช้กับตัวเอง แล้วเก็บไว้ในอนาคตตลอดอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยใช้ เดี๋ยวค่อยใช้ มันก็อาจจะไม่ดีเสมอไปนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ การที่เราใช้เงินกับปัจจุบัน ใช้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  แล้วเราไม่สามารถดูแลตัวเองได้ในอนาคตอ่ะ มันก็ไม่ดีเช่นกันนะครับ และคำถามก็คือว่า เท่าไหร่ล่ะถึงที่มันจะเรียกว่าพอดีอ่ะ เพราะว่าความพอดีของเราที่เรามาคุยกันวันนี้นะครับ ก็คือว่าเราสามารถใช้ชีวิตได้ด้วยทั้งชีวิตในปัจจุบัน แล้วก็มีชีวิตในอนาคตที่ดีด้วย อันนั้นก็คือความพอดีที่เราพูดถึง ซึ่งพอเราพูดถึงเป้าหมายในอนาคตแล้วเนี่ย มันก็คือเป้าหมายที่เป็นเงินก้อนก้อนหนึ่งที่อยู่ไกลๆที่เรามองเห็นนั่นเองนะครับ คำถามวันนี้ก็คือว่าเรามีความสามารถในการรักษาเงินก้อนนั้นนะแล้วทำให้แล้วทำให้มันโตได้ไหมนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าหลายๆคนที่มีเงินเดือนน้อยอ่ะเราก็ใช้หมดเนาะเราก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรามีเงินเดือนเยอะ เราก็จะมีเงินเก็บนะครับ แต่พอเรามีเงินเดือนเยอะ เราก็ไม่ได้มีเงินเก็บเหมือนเดิมนะครับ รวมถึงบางคนอาจจะมีหนี้มากขึ้นตามไปด้วยก็ได้นะครับ ดังนั้นความสามารถในการรักษาเงินเนี่ยมันจึงจำเป็นมากๆนะครับสำหรับการที่เราจะมีความมั่งคั่งทางการเงินในอนาคตเนาะ ซึ่งในตารางที่ผมจะให้ทุกคนได้ใช้ถัดไปเนี่ยครับ มันก็จะโฟกัสในเรื่องของการสร้างระบบรายจ่ายเนาะ เพื่อที่จะทำให้เราอะสามารถรักษาเงินของเราไว้ได้ แล้วก็ทำให้มันโตได้นะครับ และเวลาของเราที่เหลือเราก็จะไปโฟกัสกับการหารายได้ เพื่อมาสร้างให้ความมั่งคั่งของเราเนี่ยโตมากขึ้น โตมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะครับ ฟังดูมันก็ดูง่ายๆเนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูแล้วกันว่าการที่เรามีรายรับหนึ่งก้อนเนี่ย แล้วปัญหาของการที่มีรายรับเนี่ยมันอยู่ที่เวลาเรามีรายรับไม่พอนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาเลือกแล้วว่าพอเรารายรับไม่พอเราจะใช้กับรายจ่ายอะไรดีนะ ดังนั้นน่ะการเรียงความสำคัญของรายจ่ายอ่ะมันจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ ผมก็เลยแบ่งรายจ่ายมาให้ดูเป็นสองก้อนหลักๆนะครับ ก็คือเป็นรายจ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็คือยังไงเราก็ต้องจ่ายมันนะครับ กับรายจ่ายที่เราจัดการได้ก็เป็นรายจ่ายในชีวิตประจำวันของเรา รายจ่ายที่เราไม่จ่ายก็ได้ก็ไม่ตายนะครับ เราลองมาดูรายจ่ายที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งแน่ๆเลยก็คือภาษีเนาะ ก็คือเรามีรายได้ปุ๊บเราก็ต้องเสียภาษีชัวร์อยู่แล้ว แล้วก็หนี้นะครับ เวลาเรามีหนี้เนี่ยยังไงเราก็ต้องจ่ายนะครับ ไม่จ่ายเดี๋ยวหนี้มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนเป้าหมายสำคัญที่ผมพูดถึงเนี่ยมันอาจจะเป็นเป้าหมายทางการเกษียณนะครับ ที่ยังไงเราก็ไม่มีไม่ได้นะครับ หรือว่าเป้าหมายอีกอันนึงก็คือค่าเทอมลูกในอนาคต มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่มีไม่ได้นะครับ หรือว่าเงิน หรือว่าสำหรับบางครอบครัวที่ลูกๆที่ทำงานเนี่ยจะต้องส่งเงินไปช่วยทางพ่อแม่เนาะ เงินก้อนนี้ก็อาจจะเป็นเงินเป้าหมายที่สำคัญ และจัดอยู่ในหมวดรายจ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนรายจ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยเราสามารถที่จะบีบได้ประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ เอารายรับแล้วก็รายจ่ายเนี่ยไปเขียนในตารางก่อนเนาะ เพื่อให้มันดูง่ายแล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะครับ ในตารางเนี้ยเราจะเห็นว่าเราจะมีช่องสำหรับใส่รายการรายรับทั้งปีอยู่นะครับ ซึ่งรายการรายรับทั้งปีเนี่ยมันก็จะรวมหมดเนาะว่าจริงๆแล้วอะรายได้ต่อเดือนเราเท่าไหร่นะครับ โอ ที เราเท่าไหร่ เราได้คืนภาษีมาเท่าไหร่ หรือว่าได้จากปันผลมาเท่าไหร่นะครับ เรามีกี่งานแล้วก็เขียนลงไปให้หมดนะครับ ซึ่งรายการรายรับทั้งปีเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องเอาไปจัดการจ่ายให้กับรายจ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ทั้งปีก่อนนะครับ ซึ่งรายจ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ทั้งปีเนี่ยก็เหมือนที่ผมยกตัวอย่างไปแล้วเนาะ มันก็จะมีพวกภาษีหนี้เป้าหมายสำคัญต่างๆนะครับ เรื่องการเกษียณ เรื่องการส่งค่าเรียนลูก รวมถึงส่งให้ที่บ้านด้วยนะครับ แต่ผมจะแนะนำว่าไอ้ก้อนนี้รายจ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ทั้งปีเนี่ยมันควรที่จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของรายได้ของเราไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าในกรณีที่รายรับเราเพิ่มมากขึ้น รายจ่ายหรือว่าเป้าหมายสำคัญเนี่ยมันก็จะสามารถมากขึ้นตามไปด้วยเช่นกันเนาะ แล้วพอเราได้ ยอดรวมของ รายรับทั้งปีกับยอดรวมของรายจ่ายที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ทั้งปีแล้วอะครับ เราก็เอามาลบกัน เราก็จะได้วงเงินที่เราใช้ได้ทั้งปีโดยที่เราจะไม่ติดหนี้นะครับ ซึ่งมันอาจจะยากเกินไปเนาะกับการบริหารเงิน ในหนึ่งปีอะ เพราะ เพราะว่ามันเป็นระยะเวลาที่นานนะครับ ดังนั้นน่ะเราก็หารเป็น สิบสอง เป็นวงเงินที่ใช้ได้ในหนึ่งเดือนโดยไม่ติดหนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาไป เทียบกับรายจ่ายของเราอีกทีนะว่ามันมากหรือว่าน้อยกว่ากันยังไงนะครับ แต่สำหรับบางคนนะครับที่มีคำถามว่าทำไมอ่ะเราถึงจะต้อง รวมรายจ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ทั้งปีมาก่อนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะครับรายจ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยมันก็จะมีรายจ่ายรายหกเดือนรายสามเดือนรายหนึ่งปีที่มันซ่อนอยู่นะครับ บางคนก็อาจจะมี ค่าประกันค่าอื่นๆหรือว่าค่าที่จะต้องเสียภาษีด้วยนะครับ ดังนั้นน่ะ การที่เราไม่ได้เก็บเงินไว้ให้พอมันอาจจะทำให้เราติดหนี้ได้ในตอนสิ้นปีนะครับ การที่เราหักมันไปก่อนมันก็จะดีกว่านั่นเองนะครับ กลับมาสู่วงเงินที่เราใช้ได้ในหนึ่งเดือนเนาะเราก็จะมาเทียบกับ รายจ่ายในหนึ่งเดือนของเรานั่นเองนะครับ ว่าเราอะใช้มากแล้วก็น้อยต่างกันยังไงนะครับ การที่เรา มีเงินน้อยอะ กุญแจที่สำคัญสำหรับการใช้เงินเนี่ยก็คือ การเรียงลำดับความสำคัญนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่เรียงลำดับความสำคัญน่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดอ่ะก็คือสิ่งที่เราเจอมันก่อนนั่นเองนะครับ เราก็จะรู้สึกว่าโอเคเรามีเงินพออยู่แล้วก็จ่ายมันไปนะครับ แต่จริงๆแล้วอันที่สำคัญอ่ะ มันอาจจะมาทีหลังก็ได้นะครับ พอเรา เอารายการที่เราจะต้องจ่ายในทั้งเดือนอ่ะมาเรียงดูเนาะว่าเรามีรายการอะไรบ้าง เราให้ความสำคัญกับอะไรบ้าง แล้ว บางคนก็อาจจะเรียงแบบหนึ่ง บางคนก็อาจจะเรียงอีกแบบหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้มีผิด แล้วก็ไม่ได้มีถูกนะครับ หลังจากที่เราเรียงความสำคัญแล้วว่าเราลองให้งบมันไปดูว่าแต่ละหมวดอ่ะควรจะเป็นงบเท่าไหร่ที่เหมาะสมนะครับ แล้วเราก็ลองดูด้วยว่าเฮ้ยมันมีงบอะไรหรือเปล่าที่เราสามารถลดได้ หรือว่าเราอ่ะจะไม่มีมันก็ได้นะครับ เราก็ลองตัดมันออกไปหรือว่าลองลดมันดู หลังจากนั้นนะพอเราลดไปแล้วอะ เงินที่เราลดได้อะมันก็จะไปโผล่ในเงินเก็บนั่นเองนะครับ พอเราทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆทุกเดือนนะครับ พอเราตั้งรายจ่ายเราได้เนี่ย แล้วเราก็ทำซ้ำมันไปเรื่อยๆนะครับ เดือนที่หนึ่งก็ลองทำดูเดือนที่สอง เดือนที่สาม ช่วงเดือนแรกเนี่ยมันอาจจะมีสวิงขึ้นลงบ้างเนาะ แต่ว่าเดือนที่สี่ เดือนที่ห้า เดือนที่หกเนี่ย มันก็จะเริ่มลงตัวละ เราก็จะเริ่มคุ้นชินกับการใช้เงินตามงบแล้วนะครับ มันก็จะเป็นการสร้างนิสัยให้กับตัวเราเนี่ยพร้อมที่จะถือเงินก้อนใหญ่แล้วก็ทำให้มันโตนั่นเองนะครับ พอเราออกแบบรายจ่ายมาได้แล้วอะครับ เราก็ลองเซตตั้งวงเงินให้มันดูนะครับ ว่าจริงๆแล้วว่าเราจะตั้งวงเงินแบบนี้แหละ แล้วก็จะทำอย่างเงี้ยทุกๆเดือนนะครับ ไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นแล้วว่าจริงๆในหนึ่งปีของเราอะเราก็จะมีรายจ่าย ฟิกอยู่ละ เพราะว่าเราตั้งวงเงินมันไว้เนาะ แต่ถ้าใครมีคำถามว่า เฮ้ย ผมสามารถปรับวงเงิน ขึ้นได้ไหม ถ้าผมมีเงินเดือนมากขึ้นนะครับ จริงๆอะ วงเงินเราสามารถปรับขึ้นหรือลดลงได้ตลอดเนาะ ซึ่งการที่เรามาปรับวงเงินตัวนี้ให้เพิ่มขึ้น เราอยากมีไลฟ์สไตล์ที่ดีขึ้น เราอยากมีชีวิตที่สบายขึ้นเนี่ย เรามาเพิ่มวงเงินได้เลยนะครับ เพราะว่าการเพิ่มวงเงินตรงนี้มันเป็นการเพิ่มณจุดที่เราอะคิดไว้แล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่า อยากจะมีมันจริงๆนะครับ ดังนั้นน่ะมันจะไม่ใช่เหมือนกับว่าเราอะไปเผลอใช้เงินจนเงินเราหมดนะครับ เราสามารถตั้งวงเงินให้เราอะมีชีวิตที่สบายได้นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นน่ะเราก็มารวมดูว่าในแต่ละหมวดอะมันรวมมาได้เท่าไหร่ในหนึ่งเดือนน่ะ แล้วเราอะก็ลองมาเทียบกันดูนะครับว่า รายจ่ายที่เราใช้จริงๆอะในหนึ่งเดือนที่เราตั้งวงเงินให้มันไว้อะ กับ วงเงินที่เราสามารถใช้ได้โดยไม่ติดหนี้เนี่ย อันไหนมันมากหรือว่าน้อยกว่ากันนะครับ ถ้ามันเท่ากับศูนย์เนี่ย ผมก็ถือว่าจริงๆแล้วอ่ะก็มีความโชคดีระดับหนึ่งนะที่เราอ่ะไม่ติดหนี้เนาะ แต่ถ้า มันน้อยกว่าศูนย์เนี่ย แต่ว่าเราก็ยังมีเงินเหลืออยู่ในกระเป๋าตังค์ว่ะ อันนี้มันเกิดจากอะไรอ่ะ ก็คือมันเกิดจาก เงินที่เหลือนะ มันเป็นเงินสำหรับรายจ่ายที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องจ่ายภายในสิ้นปีนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราใช้เงินที่เราสามารถใช้ได้เนี่ยหมดไปแล้ว เนาะ ดังนั้นน่ะเราก็อาจจะเห็นเงินมันเหลืออยู่ในกระเป๋า แต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่สามารถใช้มันได้นะครับ เพราะว่าเราใช้มันปุ๊บ เราก็ต้องไปหามาเติมเพื่อที่จะจ่ายให้กับรายจ่ายที่เราต้องจ่าย ในอนาคตเนาะ แต่สำหรับใครที่ใช้เงินน้อยและมีเงินเหลือเนาะ เราก็จะมีเงินออม สำหรับไปลงทุนนั่นเองนะครับ ซึ่งเงินการมีเงินออมสำหรับการลงทุนเนี่ย มันคือจุดเริ่มต้นนะครับ สำหรับการมีอิสรภาพทางการเงินนั่นเองนะครับ มาถึงจุดเนี้ย ใครยังไม่มีเงินออมสำหรับการลงทุนบ้างครับ ก็ ทุกคนก็อาจจะเคยผ่านจุดนี้มาเนาะ ผมก็เคยผ่านจุดนี้มานะครับ มันก็ ทำใจค่อนข้างยากอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอผ่านมาแล้วอะ เราจะไม่กลับมันไปสู่จุดนั้นอีกเลยนะครับ ก็ อันนี้อาจจะเป็นสเต็ปแรกเนาะ ถ้าใครทำไม่ได้อะก็จัดการแค่นี้ก่อนนะครับ ใครยังไม่มีเงินเหลือ ก็ลองไปดูก่อนว่าเราลดรายจ่ายต่อเดือนเราได้ไหมนะครับ หรือว่าถ้ารายจ่ายเราตึงมากๆและทำลดเท่าไหร่ก็ลดไม่ได้ ลองไปดูนะครับว่าเราเพิ่มรายรับของเราได้ไหมนะครับ และ การที่เด็กๆได้มาดูตารางเนี่ย ผมเชื่อว่ามันเป็นข้อดีมากๆนะครับ เพราะว่า เด็กๆเรามี อายุเหลืออีกเยอะเนาะ ดังนั้นน่ะเราสามารถไปเพิ่มความสามารถให้ตัวเรานะครับ อย่างเช่นไปเรียน ไม่ว่าจะเป็นเข้ามหาลัยหรือว่าการที่เราไปเรียนต่อปอโท หรือว่าการเรียนข้างนอกเนาะ เอา certificate อะไรก็แล้วแต่ ทำให้เราสามารถได้รายรับมากขึ้นนะครับ หรือว่าเราสามารถไปรับจ็อบเสริมให้มีอาชีพที่สอง อาชีพที่สาม ให้เรามีรายรับเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เหลือเงินออมสำหรับการลงทุนมากขึ้นเนี่ย ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ยิ่ง move ไปถึงจุดนั้นได้ไวก็ยิ่งดีนะครับ และการที่เรามีเงินออมสำหรับการลงทุนเนี่ย เราก็จะเอาไปใช้นะครับ เป้าหมายของเราก็คือใช้ให้หมดเนาะ และการใช้เงินออมให้หมดเนี่ย มันอาจจะฟังเป็นเรื่องที่น่าสนุกนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะเราต้องใช้ไปกับ สิ่งที่มันสำคัญก่อนเนาะ ซึ่งหลายคนอาจจะเคยเห็นสามเหลี่ยมพีระมิดทางการเงินนะครับ ไอ้ตัวฐานของสามเหลี่ยมพีระมิดเนี่ย มันก็คือความต้องการพื้นฐานในชีวิตนะครับ แล้วก็ การปกป้องความเสี่ยงในชีวิตเนาะ ถ้าฐานเนี้ยมันหายไปอ่ะ การเงินเราก็ล้มนะครับ เดี๋ยว ผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันว่าความต้องการทางพื้นฐานในชีวิตเนี่ยมันคืออะไร มันก็คือเงินที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ากินค่าน้ำค่าไฟนะครับ อันเนี้ย มันมีความจำเป็นที่เราจะต้องมีในทุกๆวันนะครับ รวมถึงในอนาคตด้วยเนาะ มันอาจจะ มันอาจจะเรียกว่าเงินสดสำรองฉุกเฉินก็ได้นะครับ หรือว่า มันอาจจะอาจจะเรียกว่าประกันบำนาญก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนในเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงในชีวิตเนี่ย ผมก็จะพูดถึงสองอันใหญ่ๆเนาะ ในเรื่องของประกันชีวิตแล้วก็ประกันสุขภาพนะครับ หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมประกันมันมาเกี่ยวกับการเงินวะเนี่ย ก็คือประกันสุขภาพเนี่ย เราทำไว้เพื่อปกป้องทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดในชีวิตเรานะครับ นั่นก็คือร่างกายของเรานั่นเองเนาะ เราจะเห็นได้ว่าวันหนึ่งอะ เราก็ต้องทิ้งทุกอย่างไว้บนโลกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าณจุดหนึ่งที่เราต้องใช้เงินเพื่อรักษาตัวเองอะ แล้ว เราก็ต้องมีชีวิตรอดก่อนเนาะ เพื่อที่จะได้ใช้เงินได้อะ ณจุดนั้นน่ะ เราอาจจะใช้เงินทั้งหมดที่เรามีครับ เพื่อรักษาชีวิตเราไว้นะครับ แต่มันอาจจะซวยก็ได้ถ้าเราอะรอดมากลับมามีชีวิตที่ดี แต่ว่าเงินเราหมดนะครับ อันนี้มันก็อาจจะเป็นความเสี่ยงหนึ่งในชีวิตเราเนาะ อีกอันหนึ่งก็คือว่า มันอาจจะไม่ใช่แค่ตัวเราอย่างเดียว มันอาจจะมีในเรื่องของคนในครอบครัวเราด้วยนะครับ ถ้าคนในครอบครัวของเราอ่ะเจอปัญหาเราก็คงพร้อมที่จะทุ่มทุกอย่างเพื่อที่จะดูแลแล้วก็รักษาเขาไว้นะครับ ส่วนอีกอันนึงก็เป็นในเรื่องของประกันชีวิตนะครับ ถ้าให้ยกตัวอย่างอ่ะ ผมก็จะยกตัวอย่างในกรณีที่บางคนที่เขามีภาระร่วมกัน อย่างเช่นคู่สามีภรรยาอย่างเงี้ยครับ มีภาระร่วมกันแล้วก็ขาดคนใดคนหนึ่งไม่ได้เนาะ ในกรณีเนี้ย ถ้าคนใดคนหนึ่งหายไปอ่ะ อีกคนน่ะอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตไปตลอดชีวิตเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าจะต้องรีบทำงานหาเงินไปเลี้ยงลูก แล้วก็ส่งลูกเรียนไปเรื่อยๆ โดยที่ตัวเองอ่ะก็ไม่สามารถดูแลตัวเองในอนาคตได้นะครับ ตอนแก่ก็จะไม่มีคนดูแล แล้วก็จะเป็นภาระให้กับลูกอีกนะครับ หรือว่าถ้าไม่อยากเป็นภาระลูก ตัวเองก็จะต้องลำบากอีก มันก็จะมีแต่เรื่องที่จะไม่อยากให้เกิดขึ้นละกันเนาะ พอเราจัดการกับฐานพีระมิดได้แล้วอะครับ เราลองไปดูเป้าหมายระยะยาว ระยะสั้น ระยะกลางเนาะ ว่าจริงๆแล้วอะไอ้เป้าหมายสามอันนั้นนะมันมีมูลค่าเท่าไหร่บ้างนะครับ อาจจะยกตัวอย่างเป็นรถ เป็นบ้าน มือถือ ท่องเที่ยว หรือว่าอีกอันนึงที่สำคัญก็คืออาจจะเป็นเป้าหมายที่อยากปิดหนี้เนาะ มีหนี้ที่จะต้องการปิดนะครับ พอเรามีเป้าหมายแล้วอะ เราก็จะรู้แล้วว่าเป้าหมายแต่ละอันน่ะมันมีมูลค่าประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เราต้องการใช้มันช่วงไหน เราก็เอาเงินที่เราจะเก็บไว้สำหรับเป้าหมายนั้นๆนะไปลงทุนในเครื่องมือที่เหมาะสมนะ เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยมันก็จะใช้เวลาแตกต่างกันไปตามแต่ละเป้าหมายแล้วก็ความจำเป็นของชีวิตเรานะครับ แล้วชั้นบนสุดก็เป็นเรื่องของการลงทุนนะครับ ที่จะให้ผลตอบแทนที่มากกว่า แล้วก็ตามมาด้วยความเสี่ยงที่มากกว่านะครับ หลังจากที่เราใช้เงินออมไปกับส่วนที่การป้องกันการเงินแล้วครับ เราก็สามารถไปใช้กับการกำหนดเป้าหมายชีวิตของเรากับการลงทุนควบคู่กันไปนะครับ ซึ่งสองอันนี้มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนานนะครับ แล้วมันก็อาจจะต้องคอยจัดสรรปันส่วนในแต่ละช่วงเวลาของชีวิตนะครับ ถ้าเราลองมาดูอ่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราตั้งวงเงินรายจ่ายไว้แล้วเนาะ ทั้งสามก้อนเนี่ย รายจ่ายที่หลีกหนีไม่ได้ รายจ่ายในชีวิตปัจจุบันของเรา แล้วก็รายจ่ายที่เป็นการป้องกันนะครับ มันก็จะเป็นรายจ่ายเพียงก้อนเดียวที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องเสียเท่าไหร่ต่อเดือนเนาะ ดังนั้นน่ะ พอเราได้รายรับมาครับ เงินที่เหลือจากการใช้มันก็จะต้องเลือกระหว่างเราจะลงทุนหรือว่าเราจะใช้ชีวิตในอนาคตเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นการลงทุนคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ามันอาจจะต่างกันตรงที่การใช้ชีวิตในอนาคตเนี่ย เราเก็บไว้เพื่อเป้าหมาย ที่สำคัญของเราเนาะ แต่การลงทุนเนี่ยเราต้องการปันผลนะครับ เพื่อที่จะมา เป็น passive income ให้กับเรา แล้วก็ช่วยทำให้เราอะสามารถมีโอกาส หรือว่า มีชีวิตที่ดีได้ใน อนาคตนะครับ แต่การเลือกว่าจะเอาเงินไปใช้กับการลงทุนหรือว่ากับการใช้ชีวิตในอนาคตเนี่ยมันก็แล้วแต่จังหวะของแต่ละคนเนาะว่าตอนนั้นน่ะ เราอยากให้มันเป็นยังไงนะครับ แล้วพอเราทำซ้ำไปเรื่อยๆอ่ะทั้งสองก้อนเนี่ยมันก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าเราอ่ะได้ฟิกรายจ่ายของเราไว้อยู่แล้วนะครับ และในบางปีอ่ะ พอเราได้เงินมากขึ้นอ่ะเราอยากปรับรายจ่ายของเราให้มากขึ้นเราก็สามารถดีไซน์ได้เช่นกันเนาะ พอเราทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆอ่ะปันผลของเราก็จะโตขึ้นนะครับแล้วถ้าสังเกตดูระหว่างปันผลกับรายจ่ายรวมอ่ะณจุดที่ปันผลอ่ะมันมากกว่ารายจ่ายรวมเมื่อไหร่นะครับจุดนั้นน่ะมันก็คือจุดที่เราอาจจะมีอิสรภาพทางการเงินนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูในตารางนะครับเราก็จะเห็นว่า พอเรารวมวงเงินการใช้จ่ายในหนึ่งปีของเรามาแล้วครับเราก็จะมี รายจ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งเป็นหน่วยหนึ่งปีอยู่แล้วเนาะเรามารวมกันเราก็จะมีรายจ่ายทั้งปีนะครับ ส่วนการลงทุนของเราอ่ะเราก็ลองรวมมาว่าจริงๆแล้วการลงทุนที่เราลงไปอ่ะ มันมีตัวไหนบ้างที่ให้เงินปันผลนะครับแล้วเราลองมาดูว่าผลตอบแทนทั้งปีเรามีเท่าไหร่นะครับ แล้วเอาสองค่านี้ มาเปรียบเทียบกันเนาะระหว่างค่ารายจ่ายทั้งปีและก็ผลตอบแทนทั้งปีนะครับซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยค่ารายจ่ายทั้งปีเนี่ยมันจะมีมากกว่าอยู่แล้วเนาะแล้วก็ พอเราทำไปเรื่อยๆอ่ะสิบปีสามสิบปีณจุดหนึ่งอะครับในจุดที่ผลตอบแทนทั้งปีมันมากกว่ารายจ่ายทั้งปีอ่ะ มันก็จะเป็นจุดที่เราอ่ะมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ แล้ว นี่ก็เป็นตัวอย่างเนาะว่าเราจะเขียนมันลงไปยังไงดีแต่ว่าเดี๋ยวผมอาจจะ ลองมาอธิบายอย่างละเอียดอีกทีนึงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราสามารถเขียนง่ายๆก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะเขียนให้มันยากก็ได้เช่นกันนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากบอกว่าการมีอิสรภาพทางการเงินอ่ะมันไม่ได้แปลว่าเรารวยเนาะแต่ว่ามันหมายถึงว่าเราสามารถใช้ชีวิตโดยที่เราไม่ต้องไปห่วงเรื่องเงินนะครับได้ทำสิ่งที่ตามที่เราอยากทำนั่นเองนะครับมันก็คืออิสรภาพของชีวิตเรานั่นเองนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วก็ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย